สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกเรื่องที่อยู่รอบตัวเรามาก ๆ เลยอย่างแก๊สกันนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริง
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย การเข้าใจพฤติกรรมของแก๊สมันสำคัญมากเลยเนาะ ทั้งอากาศที่เราหายใจหรือที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่าง
ๆ ใช่ค่ะสำคัญมาก
ๆ วันนี้เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์หลักๆ เลย คือความดัน ปริมาตร อุณหภูมิ แล้วก็เอ่อปริมาณของแก๊สหรือ N
ความสัมพันธ์ของ พี วี ที เอ็น เนี่ยแหละค่ะ
เราจะไล่ดูกฎพื้นฐานกันก่อน อย่างกฎของอะโวกาโดรแล้วก็เกลูแซก
ค่ะ
เพื่อปูทางไปสู่ภาพใหญ่
ใช่ค่ะ คือกฎของแก๊สอุดมคติ งั้นเรามาเริ่มกันที่กฎแรกเลยไหมครับ กฎของอะโวกาโด อันนี้เหมือนจะเกี่ยวกับจำนวนหรือปริมาณของแก๊ส
ใช่แล้วค่ะ หลักการสำคัญเลยนะ ที่อเมเดโอ อะโวกาโดค้นพบเนี่ย คือที่อุณหภูมิกับความดันเดียวกันเนี่ย แก๊สต่างชนิดกัน แต่ถ้ามีปริมาตรเท่ากันนะ
อือฮึ
มันจะมีจำนวนโมเลกุล หรือถ้าคิดเป็นโมลก็คือจำนวนโมล N เท่ากันเป๊ะเลย
อ๋อ
มันเลยสรุปได้ว่า ปริมาตรหรือ V เนี่ย แปรผันตรงกับจำนวนโมลหรือ N ถ้า T กับ P คงที่
ใช่ค่ะ ถ้าเราคุมอุณหภูมิ T กับความดัน P ให้คงที่ V ก็จะแปรผันตรงกับ N หรือเขียนสั้นๆว่า V แปรผันตรงกับ N
โห จุดนี้น่าทึ่งนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นแก๊สเบาอย่างฮีเลียม หรือแก๊สหนัก ๆ แบบคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่ค่ะ
ถ้าปริมาตรเท่ากัน เงื่อนไขเหมือนกันเป๊ะจำนวนอนุภาคข้างในก็จะเท่ากันเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเลขที่เรารู้จักกันดี
เลขอะโวกาโด
ใช่ค่ะ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคต่อโมล ก็ตั้งตามชื่อท่านนี่แหละค่ะ
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีค่ะชัดมากเลย คือที่สภาวะมาตรฐาน หรือที่เราเรียกกันว่า เอส ที พี
Standard Temperature and Pressure
ค่ะ ซึ่งก็คือศูนย์องศาเซลเซียส กับความดัน หนึ่ง บรรยากาศ
อืม
แก๊สอะไรก็ได้เลย หนึ่ง โมล จะมีปริมาตรเท่ากันหมดเลย คือประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร
เป๊ะๆเลยเหรอครับ ไม่ว่าแก๊สชนิดไหน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สอะไร หนึ่ง โมลที่ เอส ที พี ก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร เป็นค่าที่ใช้คำนวณสะดวกมาก
เข้าใจเลยครับทำให้เรื่องซับซ้อนดูจับต้องง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้ไปต่อกันที่อีกกฎหนึ่งที่ข้อมูลเราเน้นคือกฎของเกลูแซก อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
กฎของเกลูแซกจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างความดัน P กับอุณหภูมิสัมบูรณ์ T ค่ะ
P กับ T
ใช่ค่ะ ถ้าเรามีแก๊สปริมาณหนึ่งอยู่ในภาชนะปิด คือปริมาตรมันคงที่นะ
ครับ ปริมาตรคงที่
ความดันของแก๊สข้างในเนี่ยจะแปรผันตรงตามอุณหภูมิสัมบูรณ์เลย คือยิ่งร้อนความดันก็ยิ่งสูงขึ้น
อ๋อ
แต่มีจุดสำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คืออุณหภูมิเนี่ยต้องใช้หน่วยเคลวิน K เท่านั้น
เคลวินเท่านั้นห้ามใช้เซลเซียส
ใช่ค่ะ ห้ามใช้เซลเซียสเลย ต้องแปลงก่อน โดยเอาองศาเซลเซียสบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า
ครับ
ความสัมพันธ์ก็คือ P แปรผันตรงกับ T หรือถ้าเราจะเปรียบเทียบ สอง สภาวะก็จะเป็น พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ที สอง
เมื่อ V กับ N คงที่
ถูกต้องค่ะ เมื่อปริมาตรกับจำนวนโมลไม่เปลี่ยน
อ๋อ อันนี้มันเหมือนกับที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนี่นาอย่างเช่นกระป๋องสเปรย์ที่เขาเขียนว่าห้ามโยนเข้ากองไฟ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลย
เพราะความร้อนมันไปเพิ่มอุณหภูมิ แล้วปริมาตรกระป๋องมันเท่าเดิม ความดันข้างในก็เลยสูงขึ้นขึ้น
จนระเบิดได้เลยค่ะ หรือหลักการของหม้ออัดแรงดันก็แบบเดียวกัน
อืม จริงด้วยครับ เป็นหลักการง่ายๆ แต่เอาไปใช้ได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
โอเค พอเราเห็นความสัมพันธ์ย่อยๆ ทั้ง V กับ N ของ Avogadro แล้วก็ P กับ T ของเกลูแซก แล้วมันนำไปสู่ภาพใหญ่คือกฎของแก๊สอุดมคติได้ยังไงครับ เหมือนเป็นการรวมร่างกัน
ใช่เลยค่ะ เหมือนรวมพลังกัน กฎของแก๊สอุดมคติ หรือ ideal gas law เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการรวมเอากฎย่อยๆ ที่เราพูดถึง แล้วก็รวมกฎของบอยล์ที่ว่า P กับ V แปรผกผันกัน แล้วก็กฎของชาร์ลที่ว่า V กับ T แปรผันตรงกันเข้ามาไว้ในสมการเดียวเลย
สมการเดียวจบ
ค่ะ คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที สมการนี้เป็นเหมือนสมการสภาวะที่ใช้อธิบายพฤติกรรมของแก๊สภายใต้แบบจำลองที่เราเรียกว่าแก๊สอุดมคติ
ทวนตัวแปรนิดหนึ่งนะครับ P ความดัน V ปริมาตร N จำนวนโมล T อุณหภูมิสัมบูรณ์ในหน่วยเคลวิน
ค่ะ แล้วก็ R
R นี่คือค่าคงที่ของแก๊ส
ใช่ค่ะ ค่าคงที่ของแก๊ส ซึ่งค่ามันจะต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราใช้หน่วยของ P กับ V เป็นอะไร ที่ใช้บ่อยๆ ก็ แปดจุดสามหนึ่งสี่ จูลต่อโมลเคลวิน หรือถ้าใช้ความดันเป็นบรรยากาศ ปริมาตรเป็นลิตรก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง ลิตรบรรยากาศต่อโมลเคลวินค่ะ
แต่แต่คำว่าอุดมคตินี่นะครับ มันฟังดูเหมือนแบบไม่ใช่ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ เป็นแค่โมเดล
ถูกต้องเลยค่ะคำว่าอุดมคติก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบจำลอง ซึ่งมันก็มีสมมติฐานหรือข้อตกลงเบื้องต้นของมันอยู่
เช่นอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือแก๊สอุดมคติเนี่ยเราถือว่าโมเลกุลมันเล็กมากมาก คือไม่มีขนาดเลยเมื่อเทียบกับขนาดภาชนะ
ปริมาตรเป็นศูนย์
ในทางทฤษฎีคือประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ถือว่าไม่มีแรงกระทำต่อกันระหว่างโมเลกุลเลย ไม่ว่าจะแรงดึงดูดหรือแรงผลัก
ไม่ดึงไม่ผลักกันเลย
ค่ะ ยกเว้นตอนที่มันชนกัน เท่านั้น ซึ่งการชนกันเนี่ยก็เป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ คือไม่เสียพลังงานเลย
โห ฟังดูสมบูรณ์แบบจริง
ค่ะ มันเป็นโมเดลที่ทำให้คำนวณง่ายขึ้น แต่ในความเป็นจริงแก๊สจริงที่เราเจอเจอกันเนี่ย
ๆ ครับ
โมเลกุลมันก็มีขนาดของมันนะ แล้วมันก็มีแรงกระทำระหว่างกันอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย
อือหือ
ทำให้พฤติกรรมจริง ๆ ของมันเนี่ยอาจจะเบี่ยงเบียนไปจากสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที บ้าง
เบี่ยงเบนมากน้อยแค่ไหนครับ หรือมีสภาวะไหนที่มันเบี่ยงเบนเยอะ
จะเห็นชัดเจนเลยค่ะที่อุณหภูมิต่ำๆ
ๆ อุณหภูมิต่ำ
ใช่ค่ะ พออุณหภูมิต่ำโมเลกุลมันเคลื่อนที่ช้าลง แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลที่เคยน้อยนิด มันก็เริ่มจะมีผลมากขึ้น
อ๋อ ทำให้ ปริมาตรมันอาจจะน้อยกว่าที่คำนวณได้
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อีกสภาวะคือที่ความดันสูงสูง
ความดันสูง
ค่ะ พอความดันสูงโมเลกุลมันก็ถูกบีบให้อยู่ใกล้กันมากขึ้น ทีนี้ขนาดของตัวโมเลกุลเองที่เคยบอกว่าเล็กมากจนไม่มีผล มันก็เริ่มมีความสำคัญขึ้นมาเทียบกับปริมาตรว่างๆรอบ
เข้าใจแล้วครับ แต่ถึงจะเป็นแบบจำลอง ในข้อมูลก็บอกว่าแก๊สจริงเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติ ได้มาก ๆ เหมือนกัน
ๆ ใช่ค่ะ มีสภาวะที่มันเข้าใกล้มากๆเลย
คือสภาวะไหนครับ
ก็คือตรงข้ามกับเมื่อกี้นี้เลยค่ะ คือที่อุณหภูมิสูงสูง
อุณหภูมิสูง
ใช่ค่ะ พออุณหภูมิสูง โมเลกุลมีพลังงานจลน์เยอะมาก วิ่งกันแรง แรงดึงดูดระหว่างกันแทบจะไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือที่ความดันต่ำๆ
ความดันต่ำ
ค่ะ พอความดันต่ำโมเลกุลมันก็อยู่ห่างกันมากๆมากๆ ขนาดของตัวโมเลกุลเทียบกับที่ว่างทั้งหมดมันก็น้อยมากจนเราประมาณว่ามันไม่มีขนาดได้เลย พฤติกรรมมันก็จะใกล้เคียงกับสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที มากที่สุด
สรุปแล้วกฎต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งอะโวกาโด เกลูแซก แล้วก็การรวมกันเป็นกฎแก๊สอุดมคติเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าปัจจัย P V T N เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง แล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของแก๊สได้
ใช่ค่ะ มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลย แล้วถึงแม้ว่าแก๊สอุดมคติจะเป็นแค่แบบจำลองนะคะ แต่มันก็ยังเป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมากๆ
อืม
ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ นักเคมี วิศวกรใช้ทำนายหรืออธิบายปรากฏการณ์เกี่ยวกับแก๊สได้เยอะแยะเลย ตั้งแต่ในแลบเล็ก ๆ ไปจนถึงการทำความเข้าใจชั้นบรรยากาศของโลกเราเลยทีเดียว
น่าสนใจจริงๆครับ ฟังดูแล้วมีประโยชน์มากๆเลย สุดท้ายนี้ผมมีคำถามชวนคิดนิดนึงครับ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าแก๊สจริงมันก็มีความซับซ้อน มีรายละเอียดที่ต่างไปจากโมเดลอุดมคตินิดหน่อย
ค่ะ มีความเบี่ยงเบนไปบ้าง
การที่เราพยายามจะไปทำความเข้าใจไอ้ความเบี่ยงเบน หรือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆพวกนั้นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย มันเอ่อมันอาจจะนำเราไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ๆ หรือว่านวัตกรรมอะไรที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงได้อีกบ้างไหมครับในอนาคต
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็ลองเก็บไปคิดกันดูเล่นๆนะครับ